อุ๋งอิ๋งเป็นเหตุทำเพจแตก ครับ สวัสดีเนาะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาสู่พี่ เอามาสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วเนาะครับผมเนาะ ซึ่งต้องว่าอีหล่าน้อยเฮาเป็นเหตุจริงๆ พี่น้อง ทำเพจนี้แตก แตกจั่งใดวะติ ซึ่งมื้อวานนี้เนาะครับผมเนาะ อีหล่าน้อยเฮาได้เดินทางไปเที่ยวสวนทุเรียนของทางอาเนาะครับผมเนาะ ของอีหล่าน้อยเฮาที่ศรีสะเกษ นั่นคือสวนทุเรียน ทุเรียนภูเขาไฟไร่นิมิตนครนะครับผม ซึ่งต้องบอกว่าแฟนคลับ FC ให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก เข้ามาติดตามเพจเนาะครับผมเนาะ เข้ามาสั่งทุเรียนทางเพจแบบรัวๆ จนทางเจ้าของสวนเนาะครับผมเนาะ ที่มีศักดิ์เป็นอาของอีหล่าน้อยเฮา ได้ออกมาโพสต์พี่น้อง ภาพที่กำลังนั่งจดยอดเนาะครับผมเนาะ ยอดสั่งจอง ยอดสั่งซื้อ ซึ่งพร้อมข้อความที่ว่า ช่องทางสั่งซื้อทักข้อความเพจนี้หรือโทรตามหมายเลขนี้ได้เลยพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวอีสานจะขึ้นให้เนาะ แอดไลน์เบอร์โทรได้เลยค่ะ รอรับออเดอร์อยู่จ้า เพจแตกอีกแล้ว อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ขอบพระคุณ FC แฟนคลับอีหล่าทุกคนจ้า แฮชแท็กทุเรียนภูเขาไฟไร่นิมิตนคร แฮชแท็กอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ซึ่งว่าเพจแตกอีหลีพี่น้องมื้อวานนี้เนาะครับผม ว่าอีหล่าน้อยเฮาทำเพจแตกจริงๆ นะครับผมเนาะ ทางไร่นิมิตนครเนาะครับผมเนาะ ก็ได้ลงรูปอีหล่ารัวๆ พร้อมระบุรายละเอียดเนาะครับผมเนาะ เพจจริง เดี๋ยวบ่าวอีสานขึ้นให้ เพจจริงคือเพจนี้นะครับผมเนาะ ส่วนช่องทางในการติดต่อพี่น้องสามารถเข้าเบิ่งในเพจได้ เบอร์โทร ทางไลน์เนาะครับผมเนาะ สามารถเข้าไปสั่งได้ ส่วนเรื่องราคาเนาะครับผมเนาะ อันนี้ก็มีการแจ้งอยู่ล่ะพี่น้อง อยากให้พี่น้องเข้าไปเบิ่งราคาเองเนาะครับผมเนาะ เพื่อการตัดสินใจของพี่น้อง FC เฮาในการสั่งซื้อ ซึ่งเป็น ตอนนี้มีผลผลิตนั่นก็คือ หมอนทองภูเขาไฟนะครับผมเนาะ มูซังคิงภูเขาไฟ ก้านยาวภูเขาไฟ สะตอนะครับผมเนาะ มังคุด เงาะ ต้องว่ามีแต่ของแซ่บๆ พี่น้อง มูซังคิงนี่บอกเลยว่าสุดยอดเนาะครับผมเนาะ แล้วก็มังคุดนี่ของมักบ่าวอีสานเลย เว้าแล้วมาก็อยากเนาะครับผมเนาะ เว้ามาแล้วก็อยากพี่น้อง เห็นอีหล่าน้อยเฮากิน แม่นกินเป็นตาแซ่บ ต้องบอกว่าเวลาอีหล่าน้อยเฮากินทุเรียนพี่น้อง กินเป็นตาแซ่บอีหลีเด้ จากคนที่ไม่เคยชอบทุเรียน อีหล่าน้อยเฮาเริ่มกินทุเรียนครั้งแรกกะนี่ล่ะพี่น้อง ของที่อีหล่าน้อยเฮากินเป็นเนาะครับผมเนาะ เริ่มชอบทุเรียนกะของไร่นิมิตนครนี่ล่ะพี่น้อง ทุเรียนไร่นิมิตนครนี่ล่ะเนาะครับผมเนาะ อีหล่าน้อยเฮาเริ่มกินเป็นเพราะอะไร เพราะทุเรียนหนึ่งเลยของศรีสะเกษ ทุเรียนภูเขาไฟกลิ่นไม่แรง รสชาติบอกกันเลยว่าสุดๆ เนาะครับผมเนาะ คิดฮอดรสชาติของทุเรียนภูเขาไฟอีหลี บอกกันเลยว่าสุดๆ กลิ่นไม่แรง กินง่ายทานง่ายพี่น้อง ยิ่งแบบเป็นแบบกรอบนอกนุ่มใน บอกกันเลยว่าสุดๆ สวรรค์ของคนรักทุเรียนจริงๆ ผู้ใดสนใจเนาะครับผมเนาะ เข้าไปที่เพจไร่นิมิตนครได้เด้อพี่น้องเด้อ พิมพ์คำว่า ทุเรียนภูเขาไฟไร่นิมิตนครเนาะครับผมเนาะ ซึ่งทางเจ้าของเพจเนาะครับผมเนาะ หรือทางอาของอีหล่าน้อยเฮา เจ้าของสวนกะฝากเตือนพี่น้อง FC นำว่า ระวังมิจฉาชีพเด้อพี่น้อง ระวังมิจฉาชีพ บัญชีโอนเงินเนาะครับผมเนาะ ต้องเป็นนางสาวกรพัฒน์ ศรีคำเนาะครับผมเนาะ กรพัฒน์ ศรีคำ บัญชีเดียวเท่านั้น ซึ่งถ้าเป็นบัญชีอื่น หรือมีเพจอื่นทักไปหาพี่น้อง FC เฮาที่สนใจในการสั่งซื้อทุเรียนภูเขาไฟไร่นิมิตนคร พี่น้องตั้งข้อสังเกตได้เลยว่า น่าจะเป็นมิจฉาชีพ เดี๋ยวบ่าวอีสานจะขึ้นรายละเอียดให้เนาะครับผมเนาะ บ่ว่าจะเป็นเพจจริง เบอร์โทรติดต่อ ในรูปมีนะครับผมเนาะ ส่วนรายละเอียดราคาอยากให้พี่น้องทักเข้าไปสอบถามเองก็แล้วกันเนาะครับผม ก็ถือว่าอีหล่าน้อยเฮาไปถึงไหนปังถึงนั่น ไปสนับสนุน ขนาดนี้ไปเที่ยวสวนทุเรียนเนาะครับผมเนาะ พี่น้อง FC แฟนคลับ พ่อๆ แม่ FC หล่าน้อยเฮาก็ยังตามไปสนับสนุนพี่น้อง อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับ FC หล่าน้อยคือกันเนาะครับผมเนาะ ที่สนับสนุนลูกสาวทุกช่องทาง อีหล่าน้อยเฮาไปไลฟ์สดขายของขายสินค้า หรือแม้กระทั่งไปเที่ยวสวน ไปกินข้าวร้านไหนแบบนี้พี่น้อง พี่น้อง FC ก็นำไปแบบ ตามรอยนะ ตามรอยอีหล่าน้อย ตามรอยน้องอุ๋งอิ๋ง ซึ่งทางเจ้าของสวนเนาะครับผมเนาะ ก็ได้แจ้งว่าปีที่แล้วเนาะครับผมเนาะ ผลผลิตมันน้อย ก็เลยบ่ได้เปิดให้เที่ยวชมสวน แต่ปีนี้นะครับผมเนาะ ใคร ที่อยากเที่ยวชมสวน สามารถไปเที่ยวชมสวนได้ แต่ขอให้ติดต่อไปก่อนนะครับผมเนาะ นั่นคือโทรติดต่อไปก่อน เพราะเพิ่นจะได้อยู่สวน เพราะเพิ่นจะได้เตรียมของถืก เพราะเพิ่นจะได้เตรียมพร้อมในการต้อนรับกันแล้วกัน บางเทื่อเพิ่นไปธุระเข้าไปอาจจะบ่เห็นพ้อเพิ่นแบบนี้เนาะครับผมเนาะ ก็ขอให้พี่น้องติดต่อไปก่อน เห็นภาพมังคุดแล้วแบบ <tsk> ของชอบที่สุดคือมังคุดนะครับผมเนาะ สำหรับตัวบ่าวอีสานเอง แล้วกะเนาะครับผมเนาะ ปีนี้ผลผลิตเยอะนะครับผมเนาะ ทางสวนเองกะได้แจ้งในคลิปเนาะครับผมเนาะ ของพ่อเอก ของทางเสี่ยนนท์เอง แล้วก็ของทางเพจ ของทางสวนเองว่า น่าจะเปิดให้ตัดนะครับผมเนาะ เปิดให้ตัด นั่นก็คือพ่อค้าคนกลางนะครับผมเนาะ เข้าไปรับซื้อ ปีนี้น่าจะมี เพราะถ้าขายเองน่าจะขายไม่ทันเนาะครับผมเนาะ อันนี้ก็ตามที่เพิ่นได้เว้าในคลิป ถ้าพี่น้อง FC สนใจนะครับผมเนาะ ก็ติดต่อไปได้เด้อพี่น้องเด้อ บอกกันเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน บ่ผิดหวังแน่นอนพี่น้อง เห็นภาพแล้วน้ำลายแตกอยากกินเนาะครับผม <laughs> เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนาะครับผมเนาะ บ่าวอีสานก็น่าจะได้สั่งไปดอกพี่น้อง เดี๋ยวเก็บเงินก่อน <laughs> เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าปัจจัยจะร่อยหรอพอสมควรเนาะครับผม <sighs> เว้ามาแล้ว ก็ฝากพี่น้องและพี่น้องดันยอดวิวใส่ทางช่องบ่าวอีสานแหน่เนาะครับผมเนาะ กดไลค์กดแชร์ซอยกันแหน่ บ่าวอีสานได้ยอดวิวหลาย ได้มีรายได้จากยูทูบหลาย กะแบ่งเป็นมาลัยให้อีหล่าน้อยเฮาในบางส่วนคือเก่าล่ะพี่น้อง แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าทำไม 3-4 เดือน 4-5 เดือนนี่บ่ได้มีมาลัยของบ่าวอีสานเลย กะตามที่พี่น้องเห็นเนาะครับผมเนาะ คือยอดวิวเรามันไม่ขึ้น รายได้ตอนนี้มันไม่เท่าที่แต่ก่อนเราให้อีหล่าเป็นประจำทุกเดือน ได้บ่ส่ำที่ให้มาลัยอีหล่าเป็นประจำทุกเดือนด้วยซ้ำเนาะครับผมเนาะ ตอนนี้ทางช่องบ่าวอีสานก็เลยค่อนข้างที่จะลำบากแหน่ ก็ฝากพี่น้อง FC เฮาอะล่ะ ฝากพี่น้อง FC หล่าน้อยล่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อ กดแชร์ออกไป ดันยอดวิวให้ทางช่องบ่าวอีสานแหน่นะครับผมเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเกี่ยวกับลูกสาวเฮา เกี่ยวกับอีหล่าน้อย พี่น้องล่ะ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดเนาะครับผมเนาะ ใครสั่งซื้อไปแล้ว หรือใครรอการสั่งซื้ออยู่ หรือใครเคยทานแล้วนะครับผมเนาะ จำได้ครั้งหนึ่งนะครับผม ทางอาของอีหล่าน้อยนำทุเรียนมาขายที่บ้านอีหล่าน้อยเฮานำ จำบ่ได้ว่าเป็นงานอิหยังของลูกสาวพี่น้อง แฟนคลับ FC ก็ ไปเยอะพอสมควรเนาะครับผมเนาะ มื้อนั้นแล้วก็ได้เอาทุเรียนไปขาย หลายคนน่าจะได้มีการซื้อแล้วก็ลองเอาไปทานดูแล้ว บอกกันเลยว่าสุดๆ พี่น้อง รสชาติ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ทางช่องบ่าวอีสานด้วยเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ